ต่อไปข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ ควรน้อมนำหลักธรรมใดมาปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกอไก่ ความรัก ขอไข่ การล้างบาป คอควาย ความเชื่อเรื่องกรรม งองู การเอ่ยนามพระเจ้า ศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์จะมีหลักธรรม ที่มาปฏิบัติก็มีเขาเรียกว่าบัญญัติ10ประการนะคะ บัญญัติ10ประการนะคะ ซึ่งนักศึกษาสามารถศึกษาหาความรู้ได้นะคะ ซึ่งบัญญัติ10ประการเนี่ย ของศาสนาคริสต์นะคะมีความสำคัญนะคะ ค่ะ เราลองมาดูนะคะว่าหลักธรรมไหนของศาสนาคริสต์ที่มา ทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ นะคะ ก็คือกอไก่ความรัก ความรักใช่ไหม ขอไข่การล้างบาป ใช่ไหมคะ การล้างบาปคือการเข้าพิธีก่อน การเข้าพิธี เป็นพิธีกรรมนะคะ ไม่ใช่หลักธรรมนะคะ คือพิธีกรรมไม่ใช่หลักธรรม ข้อนี้ตัดไปค่ะ กรรมความเชื่อเรื่องกรรม ความเชื่อเรื่องกรรมนี่ไม่ใช่ศาสนาคริสต์นะคะ เป็นศาสนาพุทธค่ะ เป็นของพุทธนะคะ ข้อนี้ก็ตัดไปค่ะ ไม่ใช่นะคะ การเอ่ยนามพระเจ้า การเอ่ยนามพระเจ้า ไม่ใช่หลักธรรมค่ะ แต่เป็นการปฏิบัติค่ะ แต่ไม่ปฏิบัติบ่อย การเอ่ยนามพระเจ้าต้องมีสาเหตุในการเอ่ยนามนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอ่ยนาม ตลอดเวลาได้ ข้อนี้ก็ไม่ใช่หลักธรรมค่ะ นะคะ หลักธรรมของศาสนาคริสต์ที่ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติก็คือความรักค่ะ เพราะว่า ศาสนาคริสต์สอนให้คนมีความรักกัน รักตัวเอง รักผู้อื่น เห็นผู้อื่นมีความสุขค่ะ ข้อนี้คือกอไก่ความรักค่ะ